สวัสดีค่ะ ParanusBoonpat ค่ะ ชื่อเล่นว่านัทนะคะ นัทเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายรถเพื่อการพาณิชย์ของบริษัท Isuzu สุราษฎร์ธานี ซึ่งประจำอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่กมห้านะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถบรรทุก Isuzu นะคะ นัทก็มีให้บริการตั้งแต่รถสี่ล้อใหญ่ หกล้อ สิบล้อไปจนถึงหัวลากเลยทีเดียวนะคะ ต้องการตัวถังแบบไหนนัทจัดให้ได้หมดไม่ว่ากับเป็นกระบะดัมนะคะ หรือตู้ตัวถังเครนหรือว่ารถโม้ปูนนะคะ นัทก็สามารถจัดให้ได้หมดเลยค่ะ นอกจากการขายแล้วนัทก็ยังมีการดูแลบริการหลังการขายพร้อมทีม support และศูนย์บริการเพื่อนำรถเข้าตรวจเช็คระยะด้วยค่ะสำหรับสถานการณ์การขายในช่วงนี้นะคะ ก็เน้นเป็นการขายออนไลน์ไปก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะจองออนไลน์นะคะ ส่งรถออนไลน์ถึงหน้าบ้านนัทก็ยินดีค่ะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ ขอฝากเบอร์โทรไว้ตามนี้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อยากอัปเดตข่าวสารกิจกรรมดีๆ อย่าลืมติดตามที่เพจรถบรรทุก Isuzu เอส ซี นัทนะคะ ซื้อรถบรรทุกต้องการคน TakeCare อย่าลืมเรียกนัทไปดูแลนะคะ